มื้อนี้ได้หยังกินน้อมื้อนี้
ว่าสิเฮ็ดอูเพี้ยสู่กิน
เฮ็ดหยังก่อนนะ
อูเพี้ย อูเพี้ย
แนวกินมีหยังแหน่นี่
นี่แหละว่าสิเฮ็ดอูเพี้ยนี่ล่ะ
ก็มีหยังแหน่ก็เบิ่งติล่ะหยังแหน่มีเอามาเบิ่งติล่ะให้ถ้วยน้อยๆยังคือมีแดงๆอยู่นะ
อันนี้เลือด เลือด แล้วก็อันนี้เพี้ย แล้วก็มีเขาเอิ้นผ้าขี้ริ้วบ่ มีสองอัน
ใส่เนื้องามๆออกมาย่างเด้อ
นี่แล้วก็เนื้อ
อ๋อใช้เป็นตอนแล้วก็สิอู
จ้า
โอเคโอเคสิท่ากินเด้อมื้อนี้
จ้า
ถ้าเบิ่งกันนะพี่น้องตอนเฮ็ดแล้วว่ามันสิแซ่บส่ำใดได้เนื้องัวมามื้อเช้านี่ไปซื้ออยู่ตลาดเช้ามาเนื้องัวสดๆเด้อพี่น้องกินดิบก็ได้แต่ว่าช่วงนี้บ่อยากกินดิบปานใดพี่น้องก็เลยอยากกินแบบสุกๆแหน่จักหน่อยน่าสิอูก็เดี๋ยวสิท่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็สิมากินนำกันพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวโบ้โซล่าหรือว่าเขยไทยสะใภ้ลาวพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินนะพี่น้องให้ภรรยาเฮ็ดแนวกินสู่กินหลังจากที่เที่ยงแล้วพี่น้องเที่ยงแล้วแต่ว่าเสร็จเขาแนวกินก็มีเนื้องัวแหละพี่น้องเนื้องัวที่ซื้อมาบ่าวโบก็บ่อยากกินดิบนะพี่น้องเนาะก็อยากกินสุกๆแหน่จักหน่อยแต่ก็กินได้นะดิบแต่ว่าช่วงนี้บ่อยากปานใดก็เลยให้เพิ่นจัดการว่าสิอูเพียว่าซั่นอูเพียกินก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนนี้กำลังทำการหั่นอยู่เดี๋ยวสิตอนสุกแล้วสิพาพี่น้องมากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะฮะถ่ายจะข้าวเด้อ
นี่มัน
อ้าวไปใส่เอาที่นี่
ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดก่อน
อันนี้อูเพียดิ
แม่นจ้ะ
ใส่ขี้เพียอยู่บ่
ใส่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอน้ำเดือดซะก่อนยังค่อยใส่บ่ซั้นเดี๋ยวมันสิคาว
อ้าวถ้ากินแล้วกันหิวข้าวแห้งแล้วมันนี่เมนูอ้อเพียพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดก็ยัง
คุณภรรยาก็เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มจัดแจงเอาเนื้องัวแล้วก็ตับไตใส่พุงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็ผักอีเลิศใส่ลงไปใส่ลงไปคนจักหน่อยให้มันเข้ากันพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต่อด้วย ขี้เพี้ยเนาะพี่น้องเนาะขี้เพี้ยขมๆอำลำใส่ลงไป
สุกแล้วสุกแล้วหม้อฟดแล้วพี่น้อง อ้ายทวนๆ เอา ใส่ผักแล้วก็ทากินมานี่
ใส่ผักก่อนเด้อ
ผักอีหยังเนี่ย
ผักอีเลิศ ผักนางเลิศ
เอาใส่ไปหิวข้าวก็หิวข้าวใจสิขาดแล้วนี่
ใส่ต้นหอมเดี๋ยวถ้ามันยุบจักหน่อยก็ตักได้แล้ว
โอเคไปเอายกมา
ฮ้อนฮ้อน
เทถ้วยกินมาที่นี่
โอ้ยแมงวันแบบอันนี้
แม่งมันกับหลายคักมาน้ำเลือดนี่แหละ ก็บ่เทลงเลยวะ
มันฮ้อน ให้ตักให้พี่น้องเห็นน้ำนี่ โอ้โห เอาเทก่อนบัดนี้ เอาไว้ผักชีจักหน่อย
เอา ใส่ละ เสร็จแล้วพี่น้อง อูเพีย มากินกันหิวข้าวแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อยบัดนี้บัดที่นี่ได้เวลากินแล้วพี่น้องหลังจากที่รอคอยมาเกือบชั่วโมงหนึงแล้ว แนวกินอูเพีย
อูเพีย
เอาเขามายกเขามาหิวแล้ว
โอ้ยมันจะได้ฉีกความ ขออนุญาตตั้งกล้องเขาไว้ข้างล่างเนาะ ตั้งมัดเขาไว้นี่แหละ
เอาไปที่กองเขาพี่น้อง เวลากินยังจะไปเอา ใส่ มันก็หลายครั้งโอ้ แซ่บอยู่เนี่ย ใส่ได้
เฮ็ดเทื่อแรก เฮ็ดครั้งแรกบ่เคยเฮ็ดคือกันอูเพีย <laughs> ปกติเฮ็ดแต่อ่อมเฮ็ดแต่ต้ม
คักอยู่ เอื้อพี่น้องเนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงเรื่องมาเนี่ย เนื้อมันสดดีมันแซ่บ
ซื้อเนื้อใหม่ๆอยู่ตลาด
กองเขา กินสมอยากอีหลีมื้อนี้เมนูอ่อมเพี้ย
ตับ
เบิ่งข่อยสิคุยคำใหญ่ๆก่อนนะเจ้า อันนี้หัวสิงไคออกก่อน
น้อยนกกะฮ้อง
เสียงนกนึกว่าอยู่ในป่า เบิ่งคำใหญ่ๆจักคำดู ขวมซะเนาะ แซ่บสมอยาก คักๆ เบิ่งข่อยจกข้าวก่อน กำลังแซ่บๆ เสียงน้ำก็ดัง พี่น้องเอ้ย ข้างบ้านก็เปิดน้ำ แซ่บอีหลี น้ำมันนัวดี
ขม ขมหน่อยๆ
ขมขี้เพี้ย
แม่นจ้ะ
คักหลาย เอ้า ขออนุญาตเอาแนวมาฮ้องก่อน นะ โอ้ นัว
นัวปลาแดกหรือนัวหยัง
เฮ้ย นี่แซ่บตั๊ว คุยคำใหญ่ๆ ก็บ่ขึ้นจักเทื่อ
ช้อนตักเอา
เอาก่อนเด้อ
เอาก่อนเลย
คำหนึ่งจังไง
<laughs>
คักอยู่ ฮ้อนเดียว โอ้เสือจนแตกพี่น้องเอ้ย คนเฮ็ด คนกิน
โอ้ยขออนุญาตเช็ดเหงื่อก่อนเด้อ ออกจากเตาใหม่ๆก็ได้มานั่งกินข้าวโลด
เอ้ามันหิวข้าว
อันนี้เนี่ย เฮ็ดนี่อย่าถามหาสูตรเด้อนี่ จับใส่จับใส่มีหยังก็จับใส่ จำสูตรบ่ได้
สร้างว่า
เอ้า
อืม
ใส่ใส่เอาแล้วก็ซิมตามใจชอบเราแหล้ว
อืม เอ้า
ฝนสิตกบ่ครึ้มๆเนาะร้อนอ้าวๆแหม
คืออยู่เปล่ากินตอนนี้
ร้อนอ้าวๆคือจั่งฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง ทางนี้ตกซุมื้อเดะเนาะ
ตก
ช่วงนี้ทางสมุทรปราการฝนตกซุมื้อ
ขึ้นก็ตกอย่างแห้ง
อืม
อืม
ทางบ้านพี่น้องเพิ่นตกบ่บุ ฝนดีบ่บ้านเราปีนี้
ฝนดีสิได้ผลผลิตดี
แม่นจ้ะ
ข้าวน้ำน้ำปลาก็สิอุดมสมบูรณ์
แม่น
อืม เบิ่ง ตับกับน้ำ อืม เนื้อมันสดดี
แซ่บอยู่มื้อหลังเฮ็ดกินอีก
ซื้อเขาก็หลายบาทเดะเนี่ย อืม
เอาตะไคร้เอ๊ยเอาใบมะกรูดออกก่อน
แซ่บ เนาะ โอ้
แซ่บหลายกินข้าวบ่รู้จักอิ่ม
แซ่บยอมรับ มื้อนี้
มาแล้วล่ะมั้งฝนเนี่ย
ฝนมาแล้ว
พออิ่มแล้วแท้บ่อิ่มยัง
อิ่มแล้ว เมนูนี้แซ่บหลายมื้อนี้ แซ่บหลายพี่น้อง มื้อนี้เมนูถูกใจ อ่อมเพี้ย
อูเพี้ย
อูเพี้ย
อูเพี้ย แม่นจ้ะ
พี่น้องอิ่มลงแล้ว สิลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้พี่น้อง พ้อกับบ่าวโบ้ใหม่คลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้บ่าวโบ้ก็สิฝากพี่น้อง อย่าลืม
ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาสองคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พวกเฮาสองคนแหน่เด้อ
สิ่งที่สำคัญคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวลาว
แม่นจ้ะ
เขยไทยสะใภ้ลาว
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย อีกจักคำกันนะ
จัดไป แซ่บหลาย
โอ้ น้ำก็สิแห้ง
อ้าว ไป